วันนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวเดินทางมาที่นี่ครับบ้านตอดตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้จะพามาชมปราสาทรวงข้าว เข้าไปดูครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นปราสาทรวงข้าวที่สวยงามนะครับ ก็เป็นแหล่งอาหารสำคัญของนก <laughs> ตอนนี้นกพิราบ สนุกกันใหญ่เลยครับ มาจิกกิน ข้าวที่รวงข้าว ไก่ก็มาครับ ทุกองค์ประกอบของปราสาท ไล่เลียงจากด้านบนลงมานะครับ ฉัตรรวงข้าว หลังคาปราสาทรวงข้าว แล้วก็มาที่ประตูรวงข้าว ตรงนี้คือ ซุ้มประตูทางฝั่งทิศใต้ครับ ประเพณีบุญคูณลาน สู่ขวัญข้าว วัดเสวตวันวนารามอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ตรงนี้ก็เป็นรูปจำลองของพระแม่โพธิ์ศพ สวยงามครับท่านผู้ชมครับ ทุกองค์ประกอบประดับประดาไปด้วยรวงข้าว ด้านนี้คือซุ้มประตูทางเข้าทิศตะวันตกครับ อนุรักษ์วัฒนธรรม สวยงามครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ อ้อมมาที่มุมด้านทิศเหนือของปราสาทครับ ครับอันนี้เป็น ซุ้มประตูทางเข้าด้านทิศเหนือครับ ประเพณีไทยอีสาน อ้อมมาทางด้านทิศตะวันออกอีกรอบนึงครับ นี่ครับ มาที่ซุ้มประตูด้านทิศตะวันออกโอ้ นกพิราบ ที่ซุ้มประตูแห่งนี้ก็ นำเมล็ดข้าวเปลือกมาเรียงกันเป็นตัวอักษร ด้วยคำว่า เฮดสิบสองคลองสิบสี่ เราเดินเข้าไปดูภายในปราสาทกัน ท่านผู้ชมครับเข้ามาถึงภายในบริเวณปราสาทรวงข้าว ต้นเสาทุกต้น ก็ประดับไปด้วยรวงข้าวครับ Unseen ประเทศไทยครับหรือจะบอกว่า Amazing Thailand ก็ได้ครับ นี่ ดูครับท่านผู้ชมครับ สวยงามอลังการ น่าจะมีที่เดียวแห่งนี้แหละครับ ที่วัดเสวตวันวนารามตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองครับ นี่คือหนึ่งประเพณีของพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ หนึ่งปีจัดหนึ่งครั้ง นั่นก็คือ พิธีสู่ขวัญข้าวบุญคูณลาน ณ บ้านต้อน อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ครับ อือหือ วิจิตรการตาทุกมุมเลยนะครับ ทุกมุมทุกส่วนสัตว์ขององค์ประกอบ ที่เป็น ปราสาทก็ประดับประดาไปด้วยรวงข้าวนะครับ บอกได้คำเดียวว่า อัศจรรย์จริงๆครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับในภาคกลางวันวันนี้ที่ปราสาทรวงข้าวแห่งนี้ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เรามาพบคลิปต่อไปในภาคกลางคืนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ